อยากให้ยิงอยากให้ยิงทุกคนนะครับทำไมถึงว่าอย่างนั้นนะครับนี่นะครับสนามยิงปืนที่ได้มาตรฐานก็อยู่นี่แล้วนะครับครูฝึกก็อยู่นี่ปืนอยู่นี่กระสุนอยู่นี่และเป้าก็อยู่นี่นะครับ ขยายขั้นตอนขยายคำพูดที่บอกว่าอยากให้ยิงอยากให้ยิงทุกคนนะครับ ทำไมถึงบอกว่าอยากให้ยิงทุกคนนะครับเนื่องจากสนามยิงปืนของเรานะครับตั้งขึ้นมาก็เพื่อพ่อแม่พี่น้องนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์ก็ดีชาวจังหวัดใกล้เคียงทุกทั่วสารทิศเลยนะครับที่มาเที่ยวอยู่ในงานช้างได้มีสนามยิงปืนที่ได้มาตรฐานแบบนี้ในการฝึกยิงปืนนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาทำเรื่องเข้าไปในค่ายนะครับไม่ต้องเสียเวลายื่นเรื่องสมัครเข้าคอร์สนะครับไม่ต้องเลยนะครับตัดขั้นตอนพวกนั้นออกนะครับ ทางผู้บังคับบัญชาของเราเล็งเห็นว่านะครับอยากให้ทุกท่านได้ฝึกยิงปืนแบบง่ายๆแบบนี้เลยให้เดินเข้ามาสอบถามเจ้าหน้าที่ที่โต๊ะจำหน่ายกันนะครับ แบบนั้นเลยนะครับตอนนี้นะครับ มาได้เลยเรายินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะครับมาได้เลยนะครับ
เราจะต้องเล็งผ่านรู แต่อย่าลืมเราต้องเล็งผ่าน
มันไม่เกี่ยวกับคนใช่ไหม
กระต่ายยิงไหม
เอาเราดูฝี
รอ
เข้าเป้าสักโอ้โห โอ้ไม่ธรรมดานะเนี่ยพี่มิ่งไหนพอดูดิ
ยิงไหมล่ะ
โอ้เข้ากับหมดเลยนะเนี่ยแม่นกว่าพ่ออีก
เข้ามาได้เลยครับเข้ามาได้เลยอยากให้ยิงอยากให้ยิงทุกคนนะครับสนามยิงปืนเรา
เอาตัวเดิมเหรอ
เอาไม่เอาแบบพ่อ
อ๋อ ว่างอยู่เข้าเลย
ตอนนี้สนามยิงปืนของเรายินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเลย
บูธของเราขอการันตีครับอร่อยครับไปชิมมาแล้วนะครับชิมหลายรอบมากด้วย
ชิมเยอะมากค่ะ สามารถนำกลับบ้านได้ใช่ไหมคะคุณพี่บิ๊กขา
ใช่ครับสามารถเอากลับบ้านได้ครับน้อง
เลิศมากค่ะ อยากมาระบายสีแล้วอยากแล้วค่ะมี
ถ้าสนใจก็แวะได้นะครับ
น้องๆสามารถเข้ามาร่วมระบายสีได้นะคะฟรีค่ะ
อ๋อสาวนะครับ ใครนั่งแล้วเป็นสาวทันทีนะครับ
เข้ามาได้เลยนะคะน้องๆค่ะ
น้องๆพี่ๆนะครับลุงป้าน้าอานะครับและเข้ามาเยี่ยมชมบูธของเราได้นะครับบูธของเรานะครับบอกเลยครับฟรีครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะในทุกข้อสงสัยเกี่ยวกับการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษานะครับของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับหรือจะเข้ามาสอบถามนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับเข้ารู้จักก็เข้ามาทักทายกันได้นะครับก็ทางเรายินดีต้อน
ใหญ่อลังการมากๆค่ะแบบ
เห็นถึงความยิ่งใหญ่เนาะรวมถึงการจัดงานโซนการแบ่งโซนในงานตรงนี้เห็นได้ชัดเลยว่างานของเรานั้นพัฒนาขึ้นทุกปีทุกปีนั่นเองครับผม
โน่ เดี๋ยวไปด้วย
และที่สำคัญเราไม่พลาด
การปลูกพืชการปลูกข้าวหรือว่า ค่ะสามารถเข้าไปเยี่ยมชมแวะชมได้ก่อนนะคะ
ครับผมรวมทั้งมีพืชผักสวนครัวด้วยในนั้นนะครับผมมีสารเคมีนั่นเองครับผมตรงนี้เข้าไปแวะเวียนเยี่ยมชมกันได้ครับผมกับบูธเกษตรอินทรีย์วิถีสุรินทร์ครับ แล้วก็จะมีบูธ
ไปดูด้วย
กรมข้าวของเราด้วยที่อยู่ติดกับมหาลัยใกล้เคียงของเราคือราชภัฏสุรินทร์นะครับผมตรงนั้นก็เป็น ครับผมท่านใดที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับผมสนใจการปลูกต้นแคคตัสนะครับผมเราก็ได้รับกลับบ้านไปฟรีๆด้วยนะครับผมเรียนรู้การปลูกอย่างถูกวิธี
ถ้าไปเห็นในป่านี่เนาะ ไป
1 2 3 4
ช้าช้า โอ้ยเนาะบาท แต่จองได้ชีวิตโอ้ยจำจองได้สนามหนึ่งโอ้ยโน จองได้ชีวิตโอ้ยจำจองได้สนามหนึ่งโอ้ยโนถ้าจองได้กุนก็ว่าใส่ปูโอ้ยปลึงเนียงเนากันองกาย
มาพาสัตวัตนะครับมาซ้อมปืน พาสัตวัตมาซ้อมปืน รอคิวอยู่นะครับ ตายครับผมกระสุนซ้อมแต่ว่าโดนก็ตายเหมือนกัน ครับ
เอาละที่มันได้โดนดาวเป็นไรไหมเจ็บไหม